Aconatic ที วี กับ Android Version สิบเอ็ด นี้ค่ะ เป็นทีวีแบรนด์ไทยที่มาพร้อมฟังก์ชันแบบครบครันแต่ราคาย่อมเยานั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเครื่องเดียวจบ สามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้ ดูแอปดังๆได้ครบแบบไม่ต้องต่ออะไรเพิ่มให้ยุ่งยากเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aconatic YouTube Channel อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเบสมีซีรีส์ใหม่ล่าสุดจาก Aconatic มาแนะนำนะคะ ซึ่งจะเป็นซีรีส์ ห้าร้อย เอ เอ็น นั่นเอง ซึ่งเขามาด้วยกันทั้งหมด ห้า ขนาด ห้า รุ่นเลยค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็น สามสิบสอง เอช เอส ห้าร้อย เอ เอ็น นะคะ สี่สิบสาม เอช เอส ห้าร้อย เอ เอ็น ห้าสิบ ยู เอส ห้าร้อย เอ เอ็น ห้าสิบห้า ยู เอส ห้าร้อย เอ เอ็น แล้วก็รุ่นใหญ่สุดก็จะเป็น หกสิบห้า ยู เอส ห้าร้อย เอ เอ็น ซึ่งขนาดเขาก็คือเรียงตามเลยนะคะ ก็คือ สามสิบสอง สี่สิบสาม ห้าสิบ ห้าสิบห้า แล้วก็ หกสิบห้า นิ้วนั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งฟังก์ชันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณผู้ชมวันนี้เบสก็ยกตัวใหญ่ที่สุดมาให้คุณผู้ชมดูด้านหลังเบสตรงนี้ก็คือจะเป็นรุ่น หกสิบห้า นิ้วนั่นเองนะคะ หรือว่าเป็น หกสิบห้า ยู เอส ห้าร้อย เอ เอ็น นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ต้องพูดเลยนะคะว่าในเรื่องของการออกแบบดีไซน์เขานะคะ เป็นดีไซน์ใหม่ที่เป็นมาตรฐานของสมาร์ททีวียุคใหม่ในยุคนี้เลยคุณผู้ชม ซึ่งวัสดุของเขานะคะ สังเกตเลยว่าจะเป็นสีดำเงานะคะ ซึ่งจะออกแบบในรูปแบบของความเรียบหรูดูแพง ซึ่งจะทำให้บ้านคุณเนี่ยสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งภาพนะคะแน่นอนว่าจะเป็นอารมณ์แบบ โฟร์ เค ที่ได้ความคมชัด แล้วก็เวลาดูหนังฟังเพลง หรือว่าดูละครต่างๆ ก็คือได้อรรถรสสุดๆไปเลยค่ะ รวมถึงขาตั้งด้านล่างนะคะ จะเป็นขาตั้งเป็นแบบแยกสองขานะคะ หรือว่าใครที่อยากจะเป็นแบบตั้งโต๊ะก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบติดผนังก็ได้แล้วแต่ว่าดีไซน์แบบบ้านเนี่ยเป็นแบบไหนนั่นเองค่ะ ซึ่งจุดเด่นของ Aconatic หกสิบห้า ยู เอส ห้าร้อย เอ เอ็น ตัวนี้นะคะ ก็คือใช้ระบบปฏิบัติการ Android ที วี สิบเอ็ด นั่นเอง ซึ่งสามารถอัปเกรดขึ้นเป็น Android ที วี สิบสอง และ สิบสาม ให้ในอนาคตเองเลย เพราะว่ารองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ นะคะ ให้ใหม่ล่าสุดอยู่เสมอค่ะ ซึ่งพอเป็น Android ที วี นะคะ ก็สามารถลงแอปได้มากมาย ก็คือไม่ต้องไปหาอุปกรณ์หรือกล่องใดๆมาต่อเสริมให้วุ่นวายเลยค่ะ รวมถึงนะคะมีบริการหลักอย่างเช่น Netflix YouTube นะคะ โดยกดเข้าไปรับชมได้ง่ายผ่านปุ่มบนตัวรีโมทแบบนี้เลยค่ะนอกจากนี้ค่ะเพื่อนๆยังสามารถโหลดแอป Disney หรือว่าแอปฮิตๆอื่นๆเนี่ยมารับชมได้อย่างเช่น วี ที วี iQIYI เอช บี โอ Go Monomax หรือว่าจะเป็น True ไอ ดี แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ หรือว่าสามารถรับชมแอปเหล่านี้ทางช่องทีวีไทยผ่านอินเทอร์เน็ตก็ได้ หรือว่าสำหรับบางท่านนะคะ อยากจะใช้เปิดเพลง ก็สามารถฟังเพลงผ่าน Spotify หรือว่า JOOX ได้เลยนะคะ ซึ่งจุดเด่นถัดมานะคะก็คือจะมีระบบ Google Assistant นะคะ ซึ่งเราสามารถรองรับคำสั่งเสียง เราสามารถที่จะสั่งเสียงผ่านรีโมทเครื่องนี้ได้เลย ไม่ว่าคุณจะเปิดเพลงนะคะ หรือว่าเปิดคลิป หรือว่าจะดูคอนเทนต์ต่างๆผ่าน YouTube หรือว่าจะดูหนัง Netflix ก็สามารถสั่งคำสั่งเสียงผ่านรีโมทตัวนี้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่กดปุ่มตัวนี้ในรีโมทนะคะ แล้วเราก็พูดในสิ่งที่เราต้องการได้เลยค่ะ เปิดเพลงใน YouTube
กำลังเปิดเพลงในยูทูบ
ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ และอีกฟังก์ชันนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยยังรองรับ Chromecast นะคะ ให้คุณเนี่ยได้ส่งภาพไร้สายจากคอม หรือมือถือขึ้นจอทีวีได้ง่ายๆ ถ้าใช้ Android เนี่ยก็ cast ผ่านปุ่ม Cast บนมือถือ ส่วนใครนะคะที่ใช้ iPhone ก็ต้องซื้อ Apple ที วี มาต่อเพื่อใช้ AirPlay นะคะสำหรับคุณภาพของภาพและเสียงนะคะของ Aconatic Android ที วี Series รุ่น ห้าร้อย เอ เอ็น นี้นะคะ รวมถึงตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าขนาดเขาอะมีด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ สามสิบสอง จนถึง หกสิบห้า เลย ตัวนี้นะคะสำหรับขนาด ห้าสิบ ห้าสิบห้า และ หกสิบห้า นิ้วนะคะ เขามีคุณสมบัติพิเศษเพิ่มมานะคะ ก็คือจะรองรับเทคโนโลยี Dolby Vision นะคะ ให้คุณรับชมคอนเทนต์ภาพแบบสมจริง ตื่นตาตื่นใจนะคะ เช่นเนื้อหาจาก Netflix หรือว่า Disney นะคะ ก็จะขึ้นโลโก้ Dolby Vision ขึ้นมาค่ะ ส่วนระบบเสียงก็รองรับ Dolby Atmos นะคะ ซึ่งจะเป็นระบบเสียงรอบทิศทางแบบ สาม มิติเลยค่ะ สร้างโลกแห่งความบันเทิงได้เสมือนจริงมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าต้องต่อลำโพงเพิ่มนะคะ หรือว่าจะเป็น soundbar ก็ได้ค่ะ เพื่อให้รองรับถึงระดับ Dolby Atmos นั่นเองค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมมาดูด้านหลังของทีวีกันบ้างนะคะ ว่าได้พอร์ตเชื่อมต่ออะไรบ้างนะคะ จากทีวีรุ่นนี้เนี่ยบนสุดนี้นะคะก็คือช่องเสียบสายอากาศค่ะ ซึ่งรองรับมาตรฐานทีวีดิจิตอลของไทยด้วยนะคะ ส่วน ยู เอส บี เนี่ยก็มีมาให้ สอง พอร์ตนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ซึ่งมีให้แบบจัดเต็มถึง สี่ ช่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Optical Headphone LAN อีกทั้งเนี่ยยังรองรับบลูทูธและก็ Wi-Fi Connect อีกด้วยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งสำหรับรุ่นนี้นะคะกับรุ่น Aconatic หกสิบห้า ยู เอส ห้าร้อย เอ เอ็น ตัวนี้นะคะ เขาก็มาพร้อมกับราคาพิเศษมากนะคะ เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชม และบอกเลยนะคะว่าราคาขนาดนี้นะคะ จอใหญ่ขนาดนี้ ฟังก์ชันเยอะขนาดนี้ โอ้โห เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ รวมถึงนะคะ ระบบปฏิบัติการนะคะของเขาเนี่ยก็คือจะเป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด ด้วย ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มของแท้จาก Google อย่างถูกต้อง เรียกได้ว่าไม่ต้องคิดเยอะค่ะคุณผู้ชมค่ะและสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาราคาที่ย่อมเยาวกว่านี้นะคะ เราก็มีรุ่นเล็กๆกว่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่มีขนาดตั้งแต่ สามสิบสอง นิ้ว สี่สิบสาม นิ้ว ห้าสิบ นิ้ว แล้วก็ ห้าสิบห้า นิ้วนะคะ ซึ่งราคาเขาเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่ ห้า พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ มีขายทั่วประเทศเลยค่ะ รวมถึงนะคะช่องทางออนไลน์หรือว่าจะเป็นร้านค้าชั้นนำต่างๆนะคะ และที่สำคัญเนี่ย Aconatic ของเรานะคะ ก็มีศูนย์บริการมากกว่า หนึ่งร้อย แห่งในทั่วประเทศรวมถึงต่างจังหวัดด้วยนะคะ พร้อมกับบริการ home service นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ หรือว่าใครมีคำถามนะคะ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆเนี่ย ก็สามารถทักไปที่แฟนเพจนะคะ Aconatic World สามารถทักไปสอบถามได้เลยนะคะ เราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ คอยตอบคำถามให้คุณผู้ชมอยู่ด้วยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากพลาดนะคะ คลิปหน้าอย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะ หรือว่ากดติดตาม หรือว่ากดกระดิ่งนะคะ ช่อง Aconatic ของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จะได้เอาสินค้าอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ